กานประโยคก์ข่าววจารทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอปรารภเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานต่อไปสำหรับการจเจริญพระกรรมฐานท่านจะจับกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามเช่นอนาปานุสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติเราก็มักจะปฏิบัติควบกับพุทธานุสติกรรมฐานการทำอย่างนี้ไม่ใช่ของผิดเป็นของถูกเขาเป็นพระอรหันต์กันมามากแล้วก็วขอเตือนว่าท่านจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม จงใช้กองนั้นให้ถึงอรหัตผลในเมื่อเราเริ่มทำสมถะกองใดจงใช้สมถะกองนั้นให้ถึงอรหัตผลคือว่าไม่ต้องไปเที่ยววิ่งไปหาที่โน่นวิ่งไปหาที่นี่ไอ้ความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเรา ทราบไว้แต่เพียงเท่านี้การพรพ่งพลาดที่ผ่านมาแล้วยงถือว่าเป็นครูคำว่าพรพ่งพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามากแต่ถ้าว่าผลในการปฏิบัติมีผลน้อยที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจังสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าศึกษามีความเมาในตนมีความเมาในจิตเมาในราคะเมาในโลภะเมาในความโลภเมาในความโกรธเมาในความหลง ก็เพราะว่าเมาจึงไม่สามารถจะทำจิตให้เบาบางจากกิเลสได้เหตียม่มาอย่างเดียวก็คือคายความเอาจริงเอาจังจรณะสิบห้าฟังแล้วไม่ปฏิบัติบารมีสิบฟังแล้วไม่สนใจอีทิมบาสีฟังแล้วก็วางไว้ ผมมีหานสี่ฟังแลว้วก็ทิ้งไปที่เราไม่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่ระดับขครองความดีได้เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ดางนั้นด่ว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราเป็นอาภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป <c oughs> คำว่าอาภัพพระบุคคลนั้นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจังเราก็กลับเสียใหม่ได้กลับเป็นคนจริงคนจังเสียการเจริญพระวัฐานถึงขั้นอาหัตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุนเราลงแต่กำลังใจอย่างเดียวฉังนั้นถ้ากำลังใจเข้มแข็งก็หมดเรื่องกันไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีรมใจเข้มแข็งและก็เป็นคนมีความฉลาดฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส จงอย่าเอากิเลสมาฉลาดจำพุทธภาสิติวา่าอัตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเองกล่าวโทษโจยความผิดอย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใครถ้าความเร่าร้อนในใจเกิดขึ้นกับเราเราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง เราโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เลวไม่มีความเร่าร้อนถ้าหาความเลวในชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องไปค้นคว้าหาความเลวในชาติต่อๆกันมา <c oughs> ในเมื่อเราพบหรือไม่พบแล้วก็ในที่สุดแเรวก็ยกประโยชน์ให้แก่ขันห้าเพราะว่าเรามีขันห้าเราจะมีความเร้าร้อน ้าเราไม่มีขันห้าเราไม่ติดอยู่ในขันห้าคือขันห้าของเราเราไม่ติดในขันห้าเขาก็คนอื่นเราไม่ติดในทรัพย์สินนั่นหลายทั้งหมดในโลกเราจะมีทุกข์มาจากที่ไหนผลที่สุดเราก็มายกโทษให้กับใจของเราว่าใจเรามันเลวใจเราชอบเกาะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ถ้ากำลังใจของท่านทรงได้แบบนี้ความเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากจะใช้เวลาไม่นานกำลังใจของท่านต้องดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับอยู่ที่ควงไม้ศรีมาพระเครกล่านั้นองค์สมเด็จพระพรุทกวนทรงตั้งอธิ่ทีานจิต ว่าเลือดจะเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามทีชีวิตตินรีเขาเราจะสลายไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเทียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ความจริงน้ำประทัยเขาองค์สมเด็จพระจนาสีตอนนี้ท่านต้องจำแล้วก็ทำตามด้วย อย่าทำตนเป็นอาภ,าพภพนัพพระบุคคลสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานเราเริ่มทำใหม่ๆรู้สึกว่าอยากเป็นของยากไปนิดหนึ่งคำว่ายากก็คือกำลังใจของเรายัางเข้มแข็งไม่พอความจริงงานที่ผ่านมาสำหรับผม ผมมีความเข้าใจที่งความยากความลำบากในการเจริญพระกรรมฐานในเบื้องตน้นแต่ด้ว่าความยากความลำบากของผมดูมันว่ามันจะมีอยู่สามวันเท่านั้นในความรู้สึกในด้านของสมถะภาวนากขได้โปรโดอย่าคิดว่าผมเป็นพระหันภายในสามวันนับจต่บท แล้วก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์เร็จแล้วถ้อยคําใดๆที่เป็นคําสอนคําสอนขคใอยถือว่าเป็นคําสอนที่มาจากองค์สมเด็จตระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็มาที่บายสู่กันฟังแล่ขอทุกท่านจงอย่าหลงตัวว่าเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจา้า ความเป็นพระเรียเจ้าไม่ต้องประกาศเห็นหน้าปับรู้จักดินชื่อก็รู้ว่าเป็นพระเรียเจ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นแล้วก็หลงว่าเป็นนี่มันจะสวยไม่ต้องประกาศเขาความดีอยู่ที่เราเราไม่ได้บวชเพื่อการบูชาของชาวบ้านเราบวชเพื่อดยความเพื่อความดับไม่มีเชือ้อ มาพูดกันทั้งด้านอนาปานุสติกามฐานที่มันมีความหนักอยู่หน่อยนั่นก็คือในตอนต้นที่เราเริ่มปฏิบัติอาศัยที่ใจของเรามันหยาบมาก่อนอาศัยที่อารมณ์ของเรามันหยาบมาก่อนอาศัยที่เราไม่ได้ใช้สติสัมปชัญญะควบคุมกำลังใจ อารมณ์ใจมันเชื่องกับความคิดที่ไม่มีขอบเขตตอนนี้ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชชแนะนำให้เราใช้อนาปานสติกรรมฐานก็เพื่อเป็นการป้องกันและยับยัง้งหรือว่าประหัดประหารอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตฉะนั้นต่อไปท่านจะเจริญสมถะกองไหนก็ตาม จะเจริญภาวนากองไหนก็ตามหรือหรือว,ว,ว่าจะเจริญมิปัสนากองใดก็ตามเป็นอันว่าส่วนนันนันกรรมฐานกองนันนันจะเว้นอนาปานุสติกรรมฐานไม่ได้อันดับแรกขอให้ทุกท่านทำอนาปานุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานสี่เอากันจริงกันจัง อย่าสักแป่ว่าทําความกลุ่มไม่ยเกิดขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าใหม่ๆเราจะควบคุมกำลังใจให้มันทรงอยู่ใจมันก็คงจะแยกไปโน่นแยกไปนี่คิดโน่นคิดนี่คิดปนเปลี่ยนเรียกว่านนอกีีธนอกอรอยอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะไม่ดีถ้าบาังเอิญ เราทำกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกควบอนุพุทธานุสติกรรมฐานไปได้สักนาทีสองนาทีจิตนี้ไม่เกิอดอารมณ์พรานแล้วต่อมารู้มีความรู้สึกตัวโอนอ๋อนี่ใจเราออกโนหลอกมนาไปซะแล้วหรือเราก็ดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์เข้ามาจับอนาปานุสติกรรมฐานให้เป็นปกติกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันปั้นเดี๋ยวหนึ่งมันก็ไปมันไปเรารู้ตัวเราก็จับมันมาใหม่การทำอย่างนี้จงอย่าทำแต่เฉพาะเวลาที่ได้ยินคำสอนจงใช้เวลาของท่านตลอดวัน ที่ทำงานอยู่พูดอยู่กินอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่เดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ใช้เวลาเป็นปกติคำว่าเวลาเป็นปกติจะถามว่าเวลาพูดรู้ลมให้ใจเข้าออกได้หรือเวลาพูดนั้นจริงๆเราจะขัดจะเพาะภาวนาเท่านั้น การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเป็นของไม่ยากเพราะอะไรจรึงว่าไม่ยากถ้าหากว่าเรารู้ไปด้วยมันเป็นของไม่ยากมันไม่ได้ห้ามปากของเราพูดเวลาทำงานจะรู้ลมให้ใจเข้าไปออกเข้าออกไปด้วยมันก็ไม่ได้ห้ามมือเราทำ เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะรู้ลมให้ใจเข้าออกมันก็ไม่ได้ห้ามเดินเป็นอันว่าลมให้ใจเขา้าใจออกแล้วก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าท่านนั้งหลมีความเข้มแข็งของจิตตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนจริงๆ การของอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่อยากแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านทั้งหลายจะฝึกไปผมขอแนะนำว่าควรจะตั้งเวลาทรงฌานไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ในขณะที่จิตของท่านเข้าถึงฌานด้วยอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่านาปานุสติกรรมฐานในตอนนี้ผมยกพูดจะเพราะอารมณ์ก็ออนาปานุสติกรรมฐานแต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านว่างจากความพูดพูดคุย เวลาที่พอที่ภาวนาได้ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทไปด้วยไม่ใช่ของแปลกเป็นของดีถ้าภาวนาไม่ได้ปากมันต้องพูดใจมันต้องคิดอย่างอื่นก็ใช้แต่อนาปานุสติกรรมฐานอนาปานุสติกรรมฐานจะทำให้ท่านสบายใจมีความสุข ยงอย่าลืมว่าวันทั้งวันผมไม่ได้บอกให้ท่านไปคิดเรื่องอื่นให้คิดถึงอนาปานุสติกรรมฐานหากว่าจะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าจะทำงานถ้ากกำหนดรู้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นลมให้ใจเขาอ,ออกงานม่เสียเลย ผมก็ถอตอบว่างานที่ท่านทำมันจะเป็นงานที่ดีที่สุดเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียดเป็นอารมณ์ทรงสติสัสสมปชัญญะอันนาที่เราจะคิดงานก็วางอนาปานุสติกรรมฐานสักครู่หนึ่งใช้การคิดพิจรารณา แต่ความจริงคนที่เราคล่องแล้วเขาไม่ทิ้งอนาปานุสติกรรมทาทนเพราะว่าขณะที่จับอนาปาอยู่ใช้ขนาดต่ำๆแค่วปจารสมาธิ <c oughs> ตอนนั้นอารมณ์จิตมันเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์ปัญญามันก็เกิดในเมื่อปัญญาเกิดงานที่ท่านจะทำมันจะมีอะไรยาก ขอจงพยายามทำกันให้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าเวลาที่เจริญไปขอท่านนันหลายตั้งเวลากำลังชานไว้ด้วยนั่นก็คือหาเวลาตั้งไว้ด้วยการนับก็ดีให้ใจให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าใ,ใจออกนับเป็นสองจะนับไปเลยก็ได้ ถึงสิบเนี่ยตั้งจิตไว้ว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนี่จะให้ไม่ยอมให้จิตของเราแลบไปสัวอารมณ์อื่นถ้ามันไปสัวอารมณ์อื่นเมื่อไรเราจะตั้งต้นใหม่ทันทีและหากว่าถ้าถึงสิบแล้วจิตของเรายังดีมีความสุขเราก็ยังไม่เลิกตั้งต่อไปอีกสิบ เมื่อถึงสิบได้ยังไม่ยังดีอยู่เราก็ยังไม่เลิกต่อไปอีกสิบในระยะใหม่ๆแค่สิบต้นมันก็ไม่สามารถจะควบคุมได้แต่ก็ต้องเราก็ต้องนำน้ำใจข้อองค์สมเด็จไปจอมไตรมาใช้ว่าแค่สิบต้นจิตยังสั้นอยู่สมเด็จพระบรมาครูทรงดำริว่า เลือดและเนื้ของเราจะเหือดแห้งไปก็าตามทีชีวิตเตี้ยสีจะตายก็าตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เราก็จงคิดว่าท่านหนึ่งถึงสิทธบนี้เอาดีไม่ได้จะให้มันตายไปเสียเลยจิตท่านนิดเริ่มตั้งต้นใหม่รักษารมใจให้เข้าถึงสิบ อย่างนี้เป็นจุดหนึ่งแต่เมื่อนานๆานานไปถึงครึ่งเดือนแล้วถ้าว่ายัางท่านยังทําแค่สิบผมก็ถือว่าเร็วเกินไปเซหรัผภากาสาวพัดหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงที่อยู่ในเขตนี้เมื่อถึงเวลาสิบห้าวันผ่านไปท่านนั้นหลายอย่างรักษาอารมณ์ทั้งสิบก็คิดว่าไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ มันเรวเกินไปสำหรับเขตของพระพุทธศาสนาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมทำมาก่อนผมรู้อย่ามาอ้างเหตุอ้างผลใดๆทั้งหมดการอ้างเหตุห้างว้างผลกับบคุคคลที่ผ่านมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ทำไมแค่นับหนึ่งถึงสิบมันเวลาวนิดเดียว ที่เขาใช้กันกว่าจะถึงเจ็ดวันน,วนับหนึ่งเป็นร้อยแล้วบางที่สองร้อยสามร้อยจิตมันอย่างสบายทำให้มันคล่องถ้าเราทำกันทั้งวันไอความยุ่งของจิตมันไม่มีความโลภมันก็ไม่เกิดความรักในรมต่างๆก็ไม่เกิดความโกรธความเพียมบาทมันก็ไม่เกิด ความหลงมันก็ไม่เกิดมันจะเกิดมายังไงเพราะจิตมีสภาพรับอารมณ์อารมณ์เดียวในเมื่อจิตมารับอารมณ์ที่เป็นกุศลทรงสติสัมปชัญญะด้วยนาปานุสติกรรมฐานและอะไรมันจะเข้ามาอีกที่มันเข้ามาได้เพราะว่าพวกท่านหลายมีหน้าที่แต่เพียงฟัง ดีไม่ดีกำลังสอนในอย่างนี้ก็ไม่ฟังไปฟังวิทยุเสียบ้างไปนั่งคุยกันเสียบ้างไปทำงานกันเสียบ้างนั่น,สนแสดงถึงความเลวอย่างหนักของพวกท่านจริงไม่ได้ดีอันนี้ผมขอพูดแต่เฉพาะคนที่ไม่สนใจสำหรับท่านที่ดีก็มีอยู่มากที่สามารถปราบปรามอารมณ์ร้ายที่มีอยู่ในจิต ความหยาบในจิตหมดไปหรือ้วยความละเอียดคนที่มีความหยาบในจิตหมดไปหรือแต่กองทำที่ละเอียดจะดูว่าเขามีคุยความขยันขันแข็งในการงานจิตใจเขาไม่ได้ฟุ้งล่านไปในด้านโลกียธรรมมีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะว่างานที่ทำนี่มันเป็นอามิตสบูชา และการตั้งใจปฏิบัติงานโดยไม่คิดสิ่งจ้าแหลงวันมันเป็นปฏิบัติปูชาเป็นา้าคานุสติกรรมฐานเนื้อที่เราเรียกว่าพุทธังชีวิตต่างยาวนิพพานนังนเรียกว่าการถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกว่าจะเข้าะนิพพานเป็นอย่างนี้ ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าไปยกยอปอปั้นหลอกใช้คนเออดูน้ำใจของเขาว่าเขาทำงานเนี่ยก็ทำเพื่อตัวหรือว่าเขาทำเพื่อพระพุทธศาสนาเขาไม่เคยได้รับฟังว่าจะจ้างเท่าไรให้รางวัลเท่าไรเขาก็ทำกันด้วยความเต็มใจ การทำอย่างนี้เป็นพุทธบูชาคือเป็นปฏิบัติบูชาตรในพระพุทธเจา้าพราะทำในทรัพย์สินขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี่เขาทำกันอย่างนี้ผมก็ทำมาอย่างนี้ไม่เห็นว่างานทำลายพระกรรมฐานเวลาหยิบงานขึ้นมาจิตใจก็ตั้งหน้าโดยเฉพาะในการงานที่เราทำ สำหรับพระที่รักษาสมบัติของพระพุทธศาสนามีการผัดเวียนเปลี่ยนกันนี่เป็นพุทธทางชีวิตต่างจริงทํามังชีวิตต่างสังคังชีวิตต่างจริงเหมือนกันเด้วอย,ยอมพรีความสุขส่วนตัวเอามารักษาทรัพย์สิงของพระศาสนาเวลาท่านเดินไปเดินมาแล้วก็ใช้การเดินเป็นเคตของการจงกรม อย่าปล่อยให้ใจมันเสียเวลาเวลานั่งอยู่ก็จับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติความจริงงานประเภทนี้ได้กำไรมากหนึ่งรักษาทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเป็นการสแสดงความกตออัญญูต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองใช้โอกาสใช้สมถนะภาวนาและวิปัสนาภาวนาไปด้วยช่วยกำลังใจให้มีความสุขเข้าถึงอารมณ์ฌานเป็นอนว่าสำหรับวันนี้ก็ขอ,ขอแนะนำท่านในส่วนที่จะใช้อนาปานุสติกรมมฐานกับพุทธานุสติกรมมฐานควบคู่กันไป แต่ว่างานเฉพาะนี้เป็นงานเฉพาะนาปาานุสติกรรมฐานคือจงพยายามใช้กำลังใจให้อยู่ในขอบเขตมีความเด็ดเดี่ยวทีว่าทำไม่ได้ให้มันตายไปพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านบรรลุมาคนท่านก็เป็นคนมีสิบนิ้วเหมือนเราสองมือสิบนิ้วมือละห้านิ้วมีอาการสามสิบสองเหมือนเรา ถ้าดูตามประวัติของท่านแล้วเรากับท่านไม่ต่างกันอะไรนักเว้นไว้แต่ว่าเรามีกำลังใจเท่าท่านหรือไม่เท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนก่อนอยะนนอนจับลมให้ใจเขาออกเป็นปกติจนกว่าจะหลับไปให้มันหลับไปด้วยการลมให้ใจเขาออกเตยขึ้นมาใหม่ๆ จะลุกขึ้นมาหรือไม่ลุกก็ตามเวลาชเมืดใช้อารมณ์ใจให้มันถึงที่สุดทุกวันนี่ความจริงผมสอนมาแล้วนะเรื่องนี้นะเห็นบางท่านที่โผล่ๆโผล่ๆนะเป็นอันว่ารู้คงรู้ว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้สนใจอะไรเป็นหน้าเสียดายชีวิตของท่านที่ตายแล้วมันจะต้องลงนรก เราจะบำหมายกันเพื่อประโยชน์อะไรเห็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ดีก็สิบไปมันก็หมดเรื่องเธอไหวกัเหมือนกันเห็นว่าเขตพระศาสนาไม่ดีก็ออกไปเสีก็หมดเรื่องอย่ามาอยู่ให้เปลืองที่ของพระศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเพียงแค่รักษากำลังใจเท่านี้ยังถือว่าลำบาก มันก็ควรแล้วที่ต้องเป็นลากโครงทำงานให้มันสบายตามอธัธยาศัยของตน,นี่การพูดอย่างนี้จะทิดวาด่าใครไม่ใช่เพราะต้องการให้ดีรักษากำลังใจนะมันเสียอะไรบ้างเวลาเดินไปเป็นบัตเก้าวเท้าซ้ายให้ใจเข้าก้าวเท้าขวาให้ใจออก ทำม,มันไปจงกว่าจะบินบาาจะกลับแค่นี้จิตไม่ก็ทรงชานแบบสบายๆอย่ยาไปหาเวลาที่ไหนไอเรื่องที่ปราบรบอะไรอย่างอื่นภายนอกจองรู้ตัวว่าเราบทมาเพื่อนิพพานะสะสัชิกริยายะเอตังกาสาวังคะเอตวา เราอธิษฐานว่าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งเสียงพระนิพพานเช่นนั้นทางใดก็ตามที่เป็นปัจจัยของพระนิพพานเราต้องทำให้ได้เราต้องชนะใจจะลืมว่าวันเดียวสองวันมันไม่ชนะทำม,มันไปทุกวันมันต้องถึงคำว่าชนะคำว่าไม่ชนะไม่มีถ้าเรามีความพยายาม ชาวนาเนี่ยเขาไถนาด้วยควายตัวเดียวไถทันเดียวหน้าที่สามสิบสี่สิบไร่เขาทำได้เพราะว่าเขาใช้ลอยไถน้อยแต่ว่าไถบ่อยๆไม่ยอมหยุดข้อนี้มีประมาณั้นใดแม้แต่นาปานุสติกรมานก็เช่นเดียวกันมันแยกกลุ่มมาแยกกลัดแปการใดก็ตามที เราถือว่ากิจนี้เป็นกิจที่เราจะต้องทำยอมตายมันซะสิถ้ามันทำไม่ได้ให้มันตายไปเดินไปเดินมาอย่าทิ้งอารมณ์นาปาทุสติเดินไปก็ใช้เท้าไปทางวัดก้าว,าวไปข้างซ้ายให้ใจออกก้าวไปขวาให้ใจเข้าเอาันอยมางเงี้เรื่อยๆไป อย่าเวนั่งล็กเวนั่งคิดอะไรถ้าท่านทำกันอย่างนี้จริงๆผมให้เวลาอย่างเร็วที่สุดเพียงแค่เดือนเดียวอรารมณ์ฌานในานาปานุสติกรรมฐานเป็นของท่านสำหรับที่จิตใจของท่านไหลเข้าสู่อรารมณ์ฌานจะเป็นฌานไหนก็าตามฌานก็ดีอุปจาระฌานก็ดี ใจของท่านนั้นหลายเหล่านั้นมีแต่ความเรียบร้อยของจิตมีอารมณ์แนบนนนิดใดแบสนิทในด้านของกุศลน,น,นการจะทำการจะพูดการจะคิดกงแต่และบุคคลเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เยือกเย็นปราศจากเวรปราศจากภายัยไม่เดือดร้อนตดกิจการงานใดๆที่มันจะเกิดกับเราหรือมันจะหมดไปจากสภาพของเรา เอาละสำหรับวันนี้ก็ขอเตือนกันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันพรุ่งนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานในขณะที่ท่านนันไลเอาจิตของท่านก้าวเข้าไปสู่ระดับอนาปานุสติกรรมฐานที่เป็นฌานแล้วก็จะรู้ว่าจะเพราะอนาปานุสติกรรมฐานนี้ผมจะแนะนำท่านถึงอรหัตผล จะได้ทราบว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแต่ละตอนที่เราปฏิบัติควรทําให้เข้าถึงอรหันต์ได้ทุกจุดละต่อที่นี้ไปเขามาันดาท่านอย่างายจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าใจออกใช้คำภาวน,นาและพิจารณาตามอธัธยาศัย จนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรเพราะว่าผมไม่ให้เวลากับท่านให้ท่านทำตามอัตยาสัยใสของท่าน